นั่นน่ะ ตัวนั้นน่ะ มันจะไม่เป็นเม็ดแบบนี้นะถึงบอกว่าทำให้ให้เอาแบบนั้นๆซิลิโคนนะ
ไหนเราเลย อ๋อสีไหนก็ได้ใช่ไหม
มันมีแบบเดียวอันนี้
อ๋อกดสีน้ำเงินก็ได้สีน้ำเงิน นะผมลองกดหน่อย อย่าไปกดเดี๋ยวพัง
เปลี่ยนจะเอาเปลี่ยนสีได้หรือไม่ได้อ่ะ
อ่ะ
อ๋อเผื่อนั่งทำงานไปด้วย เป๊กไปด้วยเฮ้ย
ไฟดิสโก้
เริ่มเริ่มเริ่ม
<laughs> เต้นนี่
เริ่มมาก็เปิดเพลงแล้วกูทีเนี้ยกูไม่ทำงานแล้ว
ไหนลองไอบูดิอ๋ออันนี้เปิดรวมกันใช่ไหม
โอ้ หลายตา ไปจ้าเก็บกวาดเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยมาเติมใหม่
เสร็จแล้ว
อันนี้ก็
จะเอา
แค่
เป็น
ยังไง
นี้เหรอ
จะเอาแบบนี้หรือจะเอาสีนี้
ว่าแบบไหนอะแต่ก็ชอบชอบสีผมเหมือนกันนะ มันเล่นมันเยอะดี
พี่ชอบสีอะไรอ่ะ
ไหนลอง
นี่ไอบูเนี่ยสวยดี ขาวออกไอบู
แต่ไอ้ตัวนี้ดิเราจะไปบิดตรงไหนเนี่ย เพราะตรงนี้มาปุ๊บใช่ไหมถ้าเจาะทะลุขึ้นไปนี่ปุ๊บ
โอ้งาน
ก็ตัดออกแค่นี้ไงไม่ต้องบิด ตัดแม่งเลย
ตัดแล้วฝั่งนี้
งานได้แล้ว
มันก็ต้องหาอะแดปเตอร์อีกดิ ถ้าเอาเส้นเดียวทะลุขึ้นมานี่เลย
อุ้ย
โค้งไปนู่น
มีล้างหมดเลยมั้งเนี่ย
ไม่เป็นไรปล่อยมันไม่ต้องออกหรอก ปล่อยมันแค่นี้แหละมันไม่หลุด
เรียบร้อยแล้ว
หลุดลงมาก็ประกองนี้ ไปไหม
อุ้ย ตกใจเกิน
เดี๋ยวลองอันนี้เปลี่ยนไอ้ตัวนั้นอยู่ไหน
ก็ ไม่ได้ดังเพราะเจาะปูนะเพราะไอ้นี่แหละ
อะไรวะ
เรียบร้อยเลยใช่ไหม
ไม่รู้จะเอาอะไรยึดอีกกาว
พวกนี้ก็เรียบร้อยแล้วเหลือแต่พวก
กาว
งานสายไป งานไฟ
เนี่ยคุณต้องมาแต้มสีเนี่ยเนี่ย
คุณก็ต้องมาแต้มสี
คุณบิ๊กกันแหละพรุ่งนี้เดี๋ยวพ่อจะทำไฟ จะเอาเสียบเหรอ
ต่อ
ก็หลังฝึกงานแหละก็มาแต้มใหม่
ก้าเราสายไฟเรากลับด้วยนะเพราะพ่อต้องใช้งานพรุ่งนี้
ไอ้นี่ขาวใช่ไหม
อันนี้ก็ดูหรูหรา
รุ่นแล้วมาเห่า รุ่นแล้วมาเห่า
แล้วมันติดยังไง
นะ ได้อยู่ไหม
แล้วมันติดไงพี่ ไม่กาวเหรอ
ไม่รู้
ไม่มีกาวด้วย
ไม่มีกาวก็ต้องเอากาวสองหน้ามาติด
อันไหนง่ายกว่า
ฮะ
อันใหญ่ง่ายกว่า
ก็ต้องเอากาวสองหน้ามาติด
ก็ได้หมดแหละเอาอันไหนก็ได้เอากาวสองหน้ามาแปะเอา
ได้มันมันไม่มีทางเลือก
แปะแล้วก็ยิงซิลิโคนทับไว้ทับไว้
เอาเป็นสีสีนั่นแหละเพราะว่าสีขาวก็มีไฟแล้ว
นี่ ขาวไอบู
อยากได้ไอ้บูใช่ไหมล่ะ
เนี่ยชอบไอบูแหละสวยดี มันไอบูไง พอพอในโทดูในพอดูในคลิปใช่
มันงัดได้หรอ
พอดูในคลิปมันมันออกสีขาว
เพราะว่าน้ำไม่ได้
พอดูในชีวิตจริงมันออกไอบู
ยึดแน่นแค่เอาแม็กกดกดไปเฉยๆเดี๋ยวค่อยๆงัดหน่อย
เขาออกฟ้า
อะไรวะเม็ดอะไรวะมันเยอะแยะไปหมดวะนะ
เม็ดเม็ดสีอ่ะ
ปอจระเม็ด
แต่จะบิดอย่างนี้จะบิดยังไงอะทีเนี้ย เดี๋ยวหาที่บิดเอาแถวๆนี้ก็แล้วกัน มีรางรางอันนี้น่าจะใส่ไม่ได้ ถ้าจะปิดนะ เดี๋ยวเอารางอันใหญ่มา
ไอ้นี่คือตู้วางของ
ที่โกดังมีหมดเลย
นั่นก็วางของ
มันใส่ได้ไหมเนี่ย
ก็ไม่ต้องปิดอ่ะก็เลื้อยไปเลยไม่ได้หรอ
มันจะต้องบิดสายตรงเนี้ย
หรอ
เพื่อบิดเอาไฟเข้า
เนี่ย ตอนตอนตอนนี้มันอยู่อย่างนี้ใช่ไหม ตอนนี้มันอยู่อย่างนี้ เวลาขึ้นไปปุ๊บมันจะขึ้นข้างบนเห็นปะ มันจะเข้าข้างใน
อืม
เห็นไหม มันต้องไปหาที่บิด เพื่อให้มัน เพื่อให้เพื่อให้ไฟมันออกมาแบบนี้
พี่ แม่โทรมา
แล้วขึ้นไปมันจะโค้งลง
อ่ะแล้วตัดตัดตัดไม่ได้เหรอ
ไม่มีอะแดปเตอร์
ถ้าถ้าตัดก็ต้องเชื่อมสายไฟต่อ
ฮัลโหล
ต่อไฟในนี้อีกยุ่งยากอีก
ฮัลโหล
ถ้าเกิดว่ามันไม่ติดละงานนอกอีก
ฮัลโหล
เราถ้าแทนที่อย่าไปยุ่งมันเลยแค่บิด
ไม่มีตัวต่อตรงเนี้ยเหรอ
เน็ตปิง
ใช่ใช่บิดบิดแค่เนี้ย
โทรศัพท์แม่เน็ตไม่ค่อยดีไง
เราบิดแล้วเราใส่กล่องไว้ตรงเนี้ย ใส่กล่องขึ้นไปปุ๊บ
ใคร แม่เหรอ
นะ
แม่ถึงบ้านแล้วมั้ง
เดี๋ยวต้องหาเอากล่องแบบนี้ให้มันใหญ่
ให้แม่มาที่นี่
มาทำไมล่ะ
ถ้าถ้าแม่กลับไปที่บ้านกุญแจบ้านก็อยู่กับเรา แม่ก็เข้ามาไม่ได้
เขาก็รออยู่ที่บ้านไง ไทเกอร์ลงไปข้างล่างไป เขาจะลงไปกันแล้ว
ไปก็ลงไปก่อนไป กดน้ำเนี่ย
เฮ้ยแต่ตัวนี้ก็น่าน่าจะได้แล้ว ได้ต่อ
เฮ้ยได้ดีว่ะ ไอ้บูเนี่ยโคตรเรียบโคตรเท่ สีสันด้วย สีสันสีสันสวยงาม
มีก็คอไว้ตรงนี้
ไม่ได้ปะ
อันนี้ห้องทำงาน
เดี๋ยวต้องไปหารางใหญ่กว่านี้
นี่ห้องทำงานใช่ไหมพี่ ห้องทำงาน ห้องทำงานหรือห้องอะไร
ห้องทำงาน
เพราะมันจะต้องบิดตัว
อ๋อห้องทำงาน
อ้าว
ต้องไปหารางใหญ่
นี่ไง อันนี้เป็นโต๊ะคอม เวลาเล่นก็นี่ แป้นพิมพ์
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เรายังไม่ได้ยึดซิลิโคนเรา เราเข้ามาในหลังตู้ได้ปะวะ
หลังตู้เหรอ
ไม่ได้นี่หว่าหลังตู้เรามีไอ้นี่อยู่ หลังตู้เรามีซอกอยู่
ได้มีอะแดป
ใช่ เอาเข้ามาทะลุเข้ามาในหลังตู้แล้วขึ้นมาตรงกลางเนี่ยแล้วก็ทะลุออกไป
แล้วผิงก็ยกตู้ ยกตู้ออกก่อนได้ปะ
ใช่ใช่เราเรายังไม่ได้ยึดเราถอดแค่สกรูแค่สองตัวเองแล้วก็เอาตู้ลงมา
อืม อืม
ใช่แล้วก็แหย่เข้าไปแล้วก็แหย่ขึ้นไป แต่ตอนนี้เนี่ยมันจะยากหน่อย ดึงเข้าดึงออก
ใช่
ได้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 อยู่
ได้อยู่
ปิดเก็บ
ได้อยู่ ไม่ยากเอง หมู่บ้านก็นี่ก็เงียบเหงาเกิน เงียบเหงาไง บ้านของคนรวย
เดี๋ยวติดไฟเก็บสี เก็บซิลิโคน
เรียบร้อยแล้ว บ้านนี้ก็เงียบเหงาเหมือนกัน เงียบเหงาหมาแต่หมาเห่า โอเคครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม บ๊ายบาย